วิธีการตั้งรหัสเอกสารนะคะ ตั้งเลขที่เอกสารนะคะ ก็เข้ามาที่เมนูตั้งรหัสเอกสาร แล้วก็ ด้านบนนะคะ Set up series for transaction เนี่ย ตัวนี้เราสามารถใส่ รหัสเอกสารไปได้ อย่างเช่น Sale Invoice เนี่ย เราต้องการให้มันมีเลขอะไรบ้างนะคะ เราก็ใส่เลขไป ตัวจุดแล้วก็มีแฮไอสี่เหลี่ยม 3 อันเนี่ยก็คือให้มันเลข running เป็น 3 หลัก 001 ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือวิธีการตั้งซีรีส์มันนะคะ ส่วนวิธีการเซตเอกสารเลขที่เอกสารนะคะ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะคะ ก็ตรง update series counter ค่ะ ตรงเนี้ยเราใส่เลขที่ เราใช้ไปแล้วนะคะ อย่างเช่น เรามีเลขที่ running แล้วเราใช้ไปแล้วเนี่ย สมมุติเราใช้เลขนี้ปึ้ง ดูว่ารหัสล่าสุดมันคือเลขอะไร นะคะ อย่าง 92 เนี่ยเป็นล่าสุด ถ้าออกใบต่อไปมันจะเป็น 93 สมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนย้อนกลับมาเป็นเลข 6 ใบต่อไปก็จะเป็นเลข 7 นะคะ กดอัปเดต ตึ้ง แค่นี้